จุดเด่นของร้านจะเป็นจานใหญ่อะครับผมได้มาจากจานสเต็กเก่าผมอะครับเอามาทำเป็นจานขายเลย เริ่มต้นเลย สี่สิบ บาทมีปูมีกั้งนี่แหละครับส่วนมากแล้วก็ทะเล รสชาติของผมเหรอครับผมชอบทานแบบไหนผมก็จะทำแบบนั้นให้ลูกค้ามันก็จะรสชาติกลางๆหรือไม่ก็แล้วแต่ลูกค้าต้องลองครับ สวัสดีครับผมต้นครับเจ้าของร้านจานใหญ่นะครับ เมื่อก่อนผมทำสเต็กอยู่มันขายไม่ได้ <laughs> ก็เลยเกิดไอเดียขึ้นมาว่าเราก็พอทำอาหารได้อยู่ก็เลยลองดูมาเรื่อยๆครับปีนี้ปีที่สิบแปดแล้วครับ จุดเด่นของร้านจะเป็นจานใหญ่อะครับผมได้มาจากจานสเต็กเก่าผมอะครับเอามาทำเป็นจานขายเลยแล้วก็ทีนี้พอดีลูกค้าเขามาทานบ่อยๆเขาก็เลยตั้งชื่อให้เฉลยจานใหญ่ก็เลยเอาเลยจานใหญ่ก็จานใหญ่ เมื่อก่อนผมจะมีแค่ทะเลหมูไก่ตอนหลังมาก็จะมีกุ้งกั้งเพิ่มเข้ามาแล้วก็เป็นพวกหอยเชลล์หอยลายหอยแมงภู่อะไรอย่างนี้เข้ามาครับ
ที่ลูกค้าสั่งบ่อยๆ
มีปูมีกั้งนี่แหละครับส่วนมากเขาจะมาทานแล้วก็ทะเลหมูกรอบอย่างเงี้ยผัดผงกะหรี่อะไรเงี้ย รสชาติของผมเหรอครับผมก็จะทำแบบว่าผมชอบทานแบบไหนผมก็จะทำแบบนั้นให้ลูกค้ามันก็จะรสชาติกลางๆหรือไม่ก็แล้วแต่ลูกค้าบางทีลูกค้าเขาจะต้องการรสชาติหนักๆอย่างเงี้ยเขาก็สั่งมาแล้วต้องลองครับถึงจะรู้ว่ารสชาติแบบไหน เมนูเริ่มต้นเลย สามสิบห้า บาทครับเป็นกะเพราหมูกะเพราไก่ครับ สี่สิบ บาทนี้ก็จะเป็นกะเพรากั้งกะเพราปูแล้วก็กะเพรากุ้งนะครับทะเลแล้วก็จะมีกุ้งมีปลาหมึกมีหอยแมงภู่ให้สามอย่างราคาอยู่ห้าสิบ บาทลูกค้าจะเพิ่มอะไรขึ้นไปอีกแล้วก็จะคิดขึ้นไปอย่างละสิบบาทสิบบาทสิบบาทอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นปูกับกั้งอย่างนี้เราจะบวกยี่สิบบาทนะครับ คือว่าเราอาศัยว่าขายจำนวนมากลูกค้าที่มาทานก็เดือดร้อนเหมือนกันเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับก็ได้นิดหน่อยก็เอาไม่เป็นไรแล้วก็อย่างอื่นไปเสริมไปช่วยๆกันไปอะไรอย่างเงี้ยครับ ร้านจานใหญ่นะครับตั้งอยู่ข้างๆเทศบาลบ้านสวนนะครับถนนพญาสัจจาเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าปิดทุ่มครึ่งครับจะโทรมาสั่งก่อนก็ได้นะครับศูนย์ แปด เก้า เก้า สาม เก้า สาม ศูนย์ สอง สองครับขอฝากร้านจานใหญ่ด้วยนะครับท่านไหนที่อยู่ที่ไหนแวะไปผ่านไปผ่านมาอยากจะแวะมาทานทางร้านเรายินดีต้อนรับนะครับลองมาทานดูไม่ลองก็ไม่รู้ลองดูครับ